สวัสดีจ้า พี่น้องเอฟซี นี่จิราพารวยกะทอดแคบหมูมาแล้วเด้อจ้า นี่สิมากินให้เบิ่งเด้อจ้า เหลืองกรอบหอม หอมแฮงจ้า อันนี้ก็น้ำพริกหนุ่มที่จิราพารวยตำไว้เด้อจ้า นี่ฮอดแจ่วปลาแดกเด้อ อีสานบ้านเฮาก็มีจ้า เปิดบ่ออก สงสัยแม่นมื่น เปิดบ่ออก สิได้กินบ่ล่ะพี่น้อง โอ้ ได้แล้ว แจ่วปลาแดก อันนี้บ่ได้ซื้อเด้อ อันนี้บ่ได้ตำเองนะจ้า ซื้อเพิ่นมาเด้อนี่ ซื้อเพิ่นมาเด้อจ้า กินซุมื้อจ้า ขาดบ่ได้ หอมเด้อจ้า เพิ่นว่าสมุนไพร อันนี้คือสุกแล้วเด้อนี่ เพิ่นเฮ็ดสุก จิราบ่กินดิบเด้อจ้า สิมากินให้เบิ่ง นี่เด้อจ้า แคบหมู น้ำพริกหนุ่ม แซ่บ น้ำพริกหนุ่มทางเหนือ ถ้าเทียบเบิ่งแล้วก็สิเป็นแบบตำแจ่วบักพริกดิบบ้านเฮาอะพี่น้อง แต่ว่ารสชาติเฮาก็สิมาปรับตามที่เฮาคุ้นชินกับรสชาติเนาะจ้ะเนาะ เฮาอยู่คนละภาค รสชาติตำแจ่วกับเฮากับของเหนือ มันมีความแตกต่างกันอยู่เด้อจ้ะ ความแซ่บความอิหยังซี้ เฮาก็มาปรับตามที่เฮามักของภาคของเฮาอะจ้ะ มันก็มีความแซ่บคือกันจ้ะ ถือว่าผ่านเด้อจ้ะ อันนี้แคบหมูจิราเพิ่งเฮ็ดครั้งแรก เป็นคนมักกินแคบหมูอะจ้ะ เพิ่งลองเฮ็ดครั้งแรก ถือว่าผ่าน น้ำพริกหนุ่มก็เฮ็ดครั้งแรกคือกัน ตอนใหญ่ๆ คุยลงไปเลยจ้ะ โอ้ย แซ่บ วันนี้แฟนไปเฮ็ดงาน ส่งรูปไปให้เบิ่ง ว่ากำลังเฮ็ดแคบหมู เพิ่นย้านกินเบิดจั่งใดบุค่ะพี่น้อง บอกว่าจ่งไว้ถ่าแหน่เด้อพะนะ สงสัยแม่นย้านกินเบิด <laughs> มันแซ่บเนาะ ลางเทื่อก็ลืมกินเพลินเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบัดนี้เฮามาลองกับแจ่วปลาแดกเฮา แจ่วปลาแดกหอมๆ คุยลงไปพี่น้อง คุยลงไปจ้ะ เอ้า เข้าท่าอยู่เด้พี่น้อง ตอน ถือว่าเข้ากันอยู่เด้พี่น้อง นัวแซ่บ ตอนนี้มันพันกันลืมเอาออก มันเป็นหยังกรอบทุกเส้น กรอบจนกระเด็น แซ่บ แจ่วกับให้ความเผ็ดพอดีพี่น้อง บ่ได้เผ็ดหลาย จิราบ่ค่อยมักกินเผ็ดหลาย อย่างแมงวันมันได้กินแจ่ว แมงวัน ไล่ไปไกลๆ เลยแมงวัน แซ่บ อันนี้ก็เข้าท่าคือกันพี่น้อง ถ้าเบิดก็ทอดใหม่ให้แฟนน่ะจ้ะ นี่เหลือหลายเติบอยู่ จะกินเบิด มันแซ่บบางเทื่อเฮาก็หยุดบ่อยู่นะพี่น้อง คันเบิดก็ทอดใหม่ เฮ็ดไว้หลายเติบอยู่ จิราว่าสิทอดสมุนไพรใส่นำอะพี่น้อง ใบมะกรูดนี่หยังเสีย มันสิเฮ็ดให้อันนี้เฮาหอมขึ้น แต่แบบลืมเก็บมาแต่บ้าน ก็เลยบ่ได้ทอดให้เบิ่ง ใบมะกรูดก็กรอบคือกัน ทอดแป๊บเดียวก็กรอบ อ้าว มันกินเพลินน่ะพี่น้อง ยังบ่ได้มาหรอก กินเพลิน หรือว่าแคบหมูกับอันนี้กินกับหยังก็แซ่บพี่น้อง ของแซ่บกินกับหยังก็แซ่บคือว่าล่ะเนาะ แซ่บ หยุดบ่อยู่ หยุดบ่ได้บัดนี้ โอ้ย แจ่วปลาแดกนี่ บ่แม่นว่าผู้ใดเฮ็ดก็แซ่บเด้พี่น้อง มันต้องใส่วัตถุดิบที่ดีนำคือกัน ทุกอย่างต้องวัตถุดิบที่ดีเนาะ มันจั่งค่อยสิแซ่บ อย่างแคบหมูนี่จิราก็เอามาล้างอย่างดี เอามาต้มอย่างดี เอามาตากแดด น้ำมันก็เป็นน้ำมันบ่ต้องใช้ซ้ำเด้อจ้ะ เป็นน้ำมันใหม่ ทอดใหม่ บ่เอาน้ำมันดำ บ่เอาน้ำมันใช้ซ้ำ มันสิบ่หอม มันสิเหม็นหืน เราต้องเอาน้ำมันที่ใหม่ เพื่อสุขภาพเรานำอะพี่น้อง โอ้ แซ่บหลาย แซ่บ โอ้ย สิเซาก็จะอดบ่ได้ พ่อใหญ่ลาวเลิกกลับงานกลับมาลาวก็สิได้กิน สงสัยลาวสิซื้อตำบักหุ่งมามื้อนี้ แซ่บ เป็นจั่งใดพี่น้อง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ มีความบันเทิง ก็ขอให้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ ของจิราพารวยแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า